เฮ้ยใครนะเอ้ยกำไร นายกระตุ้นความสงสัยในตัวฉันอยู่นะตอนนี้เนี่ย เฮ้ องค์หญิงฉันขอใช้ item card เลยกันละกันนะ เฮ้อนายน่ะมี item card อยู่หนึ่งใบก็จริงแต่ขอบเขตมันเวลหนึ่งนะมันต่ำมากเลยตอนนี้น่ะสิ่งที่นายแลกได้ก็มีแค่สามอย่างเท่านั้นลูกข่างเพิ่มแรงภายใต้อำนาจมังกรใครบังคับไม่ยอมสร้างแรงกดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งสิบเอ่อนาทีต่อเนื่องเลยนะไอ้ให้โอ้ของดีมากเลยนะแรงกดดัน ฮ่าอย่างที่สองยาไม่หิวหนึ่งวันดังลิ้นมังกรตับมังกรเออถึงจะรสชาติจะไม่ดีเท่าไหร่แต่รับประกันได้เลยว่าจะไม่หิวไปหนึ่งวันไอ้ ยางลบล่องหน มังกรเผยหัวแต่ไม่เคยเผยหางสามารถลบทุกความผิดพลาดได้ทุกอย่างเอ้ยของดีใช้ได้เลย เฮ้อสวะอย่างมันน่ะขอแค่นี้น่ะก็พอแล้วล่ะงั้นฉันขอแลกลูกข่างเพิ่มแรงเลยก็แล้วกันนะเฮ้ย เฮ้อถ้าแกยอมรับผิดชอบซะว่าจะสาบานว่าจะไม่เข้าใกล้เสี่ยเคอเอออีกวันนี้ฉันจะยอมปล่อยแกไปเลยก็แล้วกันนะโฮโห อะอะไรกันเนี่ยเออทำไมมีแรงกดดันมหาศาล เออคุกเข่าไปเลยนะเออทำทำไมเฮ้ยดูสิหวังจางน่ะหวังจางคุกเข่าให้กับนักเรียนใหม่ว่าเฮ้ยนั่งนิ่งเลยว่ากลัวนักเรียนใหม่ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอนี่โอ้ยนี่มันเป็นวินาทีประวัติศาสตร์เลยว่ารีบถ่ายคลิปลงเร็วโฮ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเออเหมือนมีแรงที่จะมองใครไม่เห็นเลยมีแรงกดทับที่ทำให้กูนั้นลุกขึ้นไม่ได้เออทำไมกันเฮ้ย เฮ้อเพื่อนไหมนายนี่ตลกดีจังเลยนะปากก็บอกให้ฉันนั้นขอโทษแต่ร่างกายนั้นกลับแสดงออกอย่างซื่อสัตย์เชียวนะเฮ้ยนี่แก เสียก็แต่ว่าท่าของท่าทางของนายน่ะมันจะไม่เหมือนกับการขอโทษสักเท่าไหร่นะมันดูเหมือนกับการที่ว่าทำความเคารพฉันซะทำให้เหมือนกับการที่เคารพพ่อเลยนะ แกคอยดูเถอะสักวันฉันจะต้องฆ่าแกฮะฆ่าฉันงั้นเหรอเอาเวลาไปสวดมนต์เพิ่มเถอะขอให้ตัวเองนั้นมีอายุยืนยาวสักต่อไปก็แล้วกันนะบ๊ายบายละเฮ้ยฉันน่ะ จะได้ไม่ตายไปก่อนยังไงล่ะเฮ้ยมองหาอะไรอยู่วะมันไปแล้วรีบพยุงกูขึ้นเฮ้ยโอ้ยทำไมดึงมึงไม่ขึ้นเลยวะเฮ้อสมกับเป็นคนที่ฉันเลือกเลยนะไม่กี่วันก็ทำอะไรอะไรให้สนุกให้ฉันดูแล้วนะเฮ้อดีจัง ฮะอะไรนะครับอาจารย์ผมได้อยู่ห้องหนึ่งเลยกันเหรอเนี่ยโอ้โหอยู่ห้องหนึ่งเลยเฮ้ยหน้าตาแบบนี้ ใช่แล้วล่ะครูได้ตรวจสอบแล้วล่ะที่เอกสารของเธอน่ะเธอน่ะได้อยู่ห้องคิงเลยนะเธอน่ะรีบไปรายงานตัวได้แล้วซะเถอะ เออขอขอขอบคุณครับครูงั้นครูเชิญทำธุระต่อได้เลยลุงใหญ่เนี่ยคงจะแกล้งผมหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ลัวฟานนายน่ะเป็นคนของฉันนะก็ต้องถูกแล้วสิที่นายนั้นได้อยู่ห้องคิงนะเฮ้ย นายน่ะต้องรีบคุ้นเคยกับความยอดเยี่ยมเหล่านี้ภายใต้การกำกับดูแลของฉันให้ได้ละเฮ้ย เฮ้อไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยองค์หญิงฉันน่ะไม่คุ้นเคยกับโรงเรียนนี้ก็จริงแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรจะหลบซ่อนอยู่ในโรงเรียนนี้หรือเปล่านะฮะเฮ้อ นักเรียนโดยเฉพาะห้องคิงน่ะจะมีความหยิ่งผยองสูงมากโดยเฉพาะผู้หญิงน่ะถ้าโดนพวกเธอดูถูกก็เหมือนกับสูญเสียความศักดิ์ศรีความเป็นชายไปหมดเลยยังไงล่ะเฮ้ยผู้หญิงน่ากลัวจริงๆเฮ้อแต่ว่าในฐานะคนที่ได้รับการเกิดใหม่อย่างฉันน่ะใครมาขวางก็จะฆ่าไม่เลี้ยงเลยละ ผู้แค่ผู้หญิงพวกฉลาดฉลาดพวกนั้นน่ะจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกต้องแบบนี้สิคนที่ฉันเลือกนะอีกอย่างมีรังสีความเออโชคดีของฉันคอยคุ้มครองนายอยู่ไม่เป็นไรหรอกนะเธอน่ะปากพาสวยมากเลยนะเนี่ยเฮ้อ เฮ้อนั่นไงปัญหามาแล้วน่ะเฮ้พวกเราน่ะมาจากห้องม สี่ห้องสองเลยนะได้ยินมาว่านายน่ะเข้าห้องเรียนมาปุ๊บก็ได้อยู่ห้องคิงเลยปั๊บก็เลยอยากจะมาเห็นหน้านายสักหน่อยนะว่าหน้าตาเป็นยังไงเฮ้ยโพสท่าไปหนึ่งที เออห้องหนึ่งนะมีแต่ ผู้หญิงที่ฐานะดีร่ำรวยผู้ชายน้อยคนที่จะเข้าไปได้ฉันเออว่าเรามาลองแข่งขันสักหน่อยดูก็แล้วกันนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากลัวนะยกสิทธิ์ให้พวกเราซะเถอะจะได้ไม่ต้องลำบากภายหลังนะเฮ้ย เฮ้ยการปล้นนี่นะ เฮ้ยคนพวกนั้นกำลังดูถูกนายอยู่นะรีบจัดการมันสิเฮ้ยองค์หญิงหัวร้อนไอ้ หัวร้อนน่ะ เฮ้ยได้ก็ได้ฉันยินดีที่จะแข่งแต่ถ้าฉันแพ้ฉันจะยกสิทธิ์ให้พวกนายเลยก็แล้วกันนะเฮ้อ แพ้น่ะเหรอมันแพ้ไม่ได้หรอกแต่นี่เองก็เป็นโอกาสดีที่จะได้เข้าใจระดับความรู้ของโลกนี้สักหน่อยนะว่ามันจะอยู่ระดับไหนกันแน่ ฮ่าถ้าฉันชนะฉันเองก็จะได้อยู่กับห้องเดียวกับเหล่านางฟ้าแล้วล่ะนางฟ้าจ๋าฉันมาแล้วเฮ้ยได้นั่งห้องเรียนด้วยกันโอกาสนี้แหละฉันจะได้ทำให้นางฟ้าเหล่านั้นตกหลุมรักฉันได้แน่นอนเออก็โอกาสนี้อยู่ไม่ไกลแล้วล่ะงั้นพวกเราเองก็ไม่เกรงใจแล้วนะอ้าย เฮ้ยเอาเลยหนึ่งสองโอกาสอยู่ไม่ไกล ทำไมพวกนายสามคนถึง เอ่อไม่ได้มาเพราะการเรียนเลยวะฉันรู้สึกแปลกๆจัง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะไม่แย่งผู้หญิงของนายน่ะอย่าไปยอมเลยนะ <laughs> ผู้หญิงนี่ก็พูดองค์หญิงนี่ก็พูดอะไรเวอร์วังไปเลยนะเฮ้องั้นฉันขอเริ่มก่อนเลยก็แล้วกันนะ ประโยคต่อไปคืออะไรเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างคืออะไรอย่าขี้ตามช้างยังไงล่ะไอ้ควายเฮ้ยง่ายๆ easy easy จริงๆด้วยความรู้มาต้น เออมันไปเรียนรู้เออเรียนรู้ของม หกมาได้ไงวะฉันอุตส่าห์ท่องมาตั้งนานเฮ้ยเอาไปเลย ปักธงหนึ่ง อี เอ เฮ้ยตางั้นก็ตาฉันบ้างละเคมีการเผาไหม้ของแก๊สธรรมชาติคืออะไรเฮ้ย เออมันอาจจะเคยอ่านสุภาษิตแต่เรื่องเคมีน่ะมันไม่ได้แน่นอนกระจอกหน้าสมการของเงื่อนไขคือการจุดชนวนยังไงล่ะเฮ้ย ของฉันน่ะแกตอบไม่ได้แน่นอนเอาของฉันเป็นไงบ้างล่ะ อ่าเฮ้อไหนลองว่ามาดูสิฉันขอฟังหน่อยก็มันคืออะไรกันแน่ อ่าเลขแปดเรียงกันแปดตัวทำยังไงถึงจะได้ผลลัพธ์แปดพันไอ้หนึ่งพันสิให้ อืมท่านี้น่ะนี่คือท่าไม้ตายของฉันเลยนะโอ้พระเจ้าจอร์จฉันไม่น่าคาดหวังกับพวกนายเลยนะเนี่ยโอ้แปดบวกแปดบวกแปดบวกแปดแปดบวกแปดร้อยแปดสิบแปดก็จะได้หนึ่งพันยังไงล่ะ easy อยู่ห้องคิงคงต้องเจอเรื่องพวกนี้ไม่น้อยแน่นอนมันจะถ่วงการเรียนของฉันในการแก้แค้นแน่เฮ้อฉันคงต้องหาวิธีเปลี่ยนห้องสักหน่อยแล้วล่ะเฮ้อปัญหาก็มาปุ๊บเลยเนี่ยเนี่ยอยู่ได้ไม่นานแฮมแฮมนายน่ะคงจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วล่ะฮะอะไรกันเนี่ยภารกิจ เพิ่มเติมอยู่ห้องคิงนั่นเอง อ่ะไม่จริงนะเฮ้ยไม่ได้การแล้ว เฮ้อเฮ้มีใครกำลังแอบมองอยู่โหนักเรียนคนนี้ดูดูแล้วน่าสนุกดีนี่นะเฮ้ย โลลินี่นะใช่หรือเปล่าโอ้โอเคก็สำหรับในคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วละทุกคนก็ถ้าคลิปมันยาวเกินไปหรือสั้นเกินไปหรือพูดไม่ดีเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนผมก็พยายามที่จะพัฒนาพัฒนาฝีมือของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นผมอยากจะเป็นเอ่อคนที่ประสบความสำเร็จนั่นเองก็แค่นี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนผมจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ